ทุเรียนโดดลงไปก่อนเราเลยอุ้ยอย่าเพิ่งโดดอย่าเพิ่งโดดข้างล่างข้างล่างมี ลงทุเรียนไปแล้ว โอเคมาดาวถึงทุเรียน ไม่น่าทุเรียนโดดเลยปะกู โอ้ตัวนี้มันตึงตัวนี้มันตึง ตายหมดตี้โอเค สวัสดีทุกคนในตอนเช้ากันด้วยนะครับวันนี้มาอยู่กับช่อง Nackseeyou กันเหมือนเดิมท่านผู้ชมครับวันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำ combo ให้เล่นเป็นแบบ support ประจำทีมนะคือ skill กดใช้เนี่ยแนะนำเลยครับผมเป็น skill ของ K แน่นอนเลยเพราะว่ามันเนี่ยสามารถเด้ง อี พี แล้วก็แปลง อี พี เป็นเลือดได้นั่นเองอ่าแล้วก็ทางด้านของลีออนนะผมเวลาแบบเราออกจากการต่อสู้เนี่ยมันจะสามารถเพิ่มเลือดได้หกสิบหน่วยทันทีก็คือแบบค่อยๆขึ้นแหละเหมือนพันยาแบบ feel พันยากล่องหนึ่งทันทีที่แบบว่าเราหยุดหยุดนิ่งในขณะแบบหลังจากที่เรายิงศัตรูเสร็จหรือว่าโดนยิงปุ๊บเนี่ยอ่ะเรานั่งแอบหลัง ice wall แป๊บๆเนี่ยมันจะเด้งเลือดให้เราเองอัตโนมัติเลยนะผม skill ต่อมาเป็น skill ของไนลิทุกคนก็คือแบบเป็น ice wall แข่งเอาไว้ชุบเพื่อนหรือว่าเอาไว้ป้องกันเพื่อนหรือว่าเอาไว้ฮิวเพื่อนก็ได้นั่นเองก็คือวาง ice wall แล้วก็ยิง ice wall นะผมหรือว่า ice wall โดนยิงเนี่ยมันจะสามารถฟื้นฟูเพื่อนๆเนี่ยรอบข้างได้ยี่สิบหน่วยต่อวิสูงสุดสี่สิบหน่วยก็คือแบบว่าสามารถฮิวเลือดได้นั่นเองนะครับบอกตรงๆแต่ว่าที่สำคัญนะผมวันนี้เนี่ยพระเอกของงานเลยไม่ใช่พระเอกดิเป็นนางเอกของงานเลยก็ว่าได้ skill ของโอลิเวียนั่นเองคือมันจะกระจายแบบฮิวของตัวเองเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมท่านผู้ชมไปให้แบบเพื่อนๆในทีมไม่ว่าจะเป็นกด skill กดพยาบาลปืนฮิวหรืออื่นๆเกี่ยวกับการฮิวทุกอย่างเนี่ยมันจะใช้แบบว่าเพิ่มเลือดให้เพื่อนหมดเลยในวงระยะสิบเมตรของผู้ใช้งานก็คือแบบคนที่ใช้โอลิเวียจะสามารถแบบแชร์ skill K แชร์ skill ตัวนี้แชร์ skill ตัวนี้คือแบบสามารถแชร์ได้สาม skill ไปให้เพื่อนๆได้เลยคือแบบเราพันยาเนี่ยเพื่อนก็ได้ยาของเราด้วยอะไรประมาณนี้คือบอกเลยว่าดีมากก็วันนี้ก่อนไปรับชมเกมมันก็ฝากกดกระดิ่งกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราไปรับชมเกมดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงนะสำหรับการเล่นเป็น support หรือว่า support กึ่งลุยนี่แหละวันนี้ไปรับชมเกมดีกว่าเอาละครับทุกคนตอนนี้เราก็เข้ามาสู่ในเกมกันแล้วท่านผู้ชมครับผมคือผมลืมบอกไปอย่างหนึ่งก็คือ skill โอลิเวียเนี่ยคือเราต้องเลือดลดด้วยนะถ้าเราเลือดไม่ลดเนี่ยมันก็ไม่สามารถกระจายแบบแชร์ฮิวให้เพื่อนได้นั่นเองนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมจะแบบสาธิตให้ดูคร่าวๆแล้วกันเนาะมาทุเรียนเดี๋ยวทุเรียนกับเราเนี่ยเราจะไปโดดสะพานลอยกันดีกว่าไปเท้าขึ้นทุเรียนเท้าขึ้น อ้าวไอ้หนุ่มคนนี้ เพิ่งลงล่มเหรอ ฝันดีเลยครับน้องอ่าคือมันอาจจะเห็นผลค่อนข้างที่จะยากหน่อยเพราะผมใช้เคด้วยทุกคนเพราะว่าเหตุผมเนี่ยมันมีเหตุแล้วก็มี skill หลาย skill เลยมันเด้งเลือดช่วยกันนั่นเองแต่ทุเรียนเนี่ยไม่มี skill K นะอาจจะเด้งเลือดช้ากว่าผมนิดหน่อยนะครับผมทุเรียนโดดไปก่อนเราเลยไปให้ทุเรียนโดดก่อนเดี๋ยวผมโดดตามนะทุกผู้ชมโดดตัวนี้โดดตัวนี้โดดไปเลยอ่าโดดลงไปเลยกดกระโดดด้วย อ่าดูเลือดเลือดเลือดทุเรียนนะ อ่าทุกคนดูนะผมนี้ที่ผมโดดตาม แฟบอ่ะเดี๋ยวทุกคนมาดูเลือดผมเพิ่มนะผมนี่ผมจะพันยาทุเรียนนะแล้วรอรอดูเลือดทุเรียนนะผมตอนนี้ลีออนทำงานด้วยสองคนดูปึ๊บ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 นี่เกือบเต็มเต็มหลอดไปลุยต่อคือ skill นี้เนี่ยมันจะทำงานประมาณนี้แหละคือถ้าสอง combo นี้คู่กันเนี่ยมันจะสามารถแบบช่วยทีมแบบจังหวะในการบวกหรือว่าจังหวะในการแบบเราโดนยิงไม่มียาอยู่หรือว่าอยู่ที่แบบใกล้ๆนอกหมอกแต่ต้องอยู่ในหมอกนะอยู่นอกหมอกไม่ได้เด้ออ่าเฮ้ยมีคนใช้ skill แยกร่างทุกคน ไหนไหน ถ้าทุกคนใช้แบบว่าโอลิเวียทั้งทีมแล้วก็ลีออนทั้งทีมผมบอกเลยว่าดีมากนะครับมันจะได้ช่วยกันฮิวได้เด้อ ไหน ไอโครโน ไอโครโนเฮ้ย ไอโครโน เฮ้ยมันไม่ตายเรียน <laughs> ยิงไม่โดนเลยโก มันก็ยิงเราไม่โดนเหมือนกันนะครับเฮ้ยทุเรียนระวังนะ ชิบหายละ ชุบได้ไหมน่ะ เอ้ยอย่าตายเรียนอย่าตายโอ้โห เฮ้ยทุเรียนไม่ตายทุเรียนแข็งแกร่งทุเรียนเกิดได้สามรอบนะครับท่านผู้ชมอ่าแต่ว่าผมไม่สามารถฮิวได้นะ โอเค เฮ้ยศัตรูกำลังมา โอเค ยิงฮิวก่อนอุ้ยไปไม่ได้ใช่ไหมแล้วมันลุกได้ทุเรียนระวังเด้อ สลับไปเด้งเลือดก่อนครับท่านผู้ชมตอนนี้ อ่า โอเค แต่ว่าเลือดเรียนก็จะสามารถแบบรีขึ้นมาได้ทุกคนเดี๋ยวรอดูนะ เด้งไหมเหมือนลีออนทุเรียนจะทำงานไปเลยนะครับก็คือแบบเด้งขึ้นมาครึ่งหลอดนะครับผมอีกครึ่งนึงต้องเติมยาเองเพราะว่าเราเลือดไม่ลดนั่นเองนะฮะ <laughs> มันจะค่อนข้างที่แบบใช้งานยากหน่อยนะอืมเราต้องแบบดูเลือดเราดีๆแล้วต้องดูเลือดเพื่อนดีๆด้วยนะครับแต่ถ้าใช้เป็นทีมสี่คนเนี่ยมันก็ต่างฝ่ายต่างเด้งช่วยกันเนาะมีดีกว่าไม่มีนั่นเองมาซื้อตาล่าสังหารวันนี้จับ เอ เค มังกรเลยละกัน ไหนศัตรูอยู่ไหนศัตรูอยู่นี่เลยเขาชื่อว่าไก่นะครับผม หนุ่มไก่หนุ่มไก่ อยู่กับใครก็ไม่รู้ อืมเฮ้ยทุเรียนนี่นี่นี่เดี๋ยวเรามาแบบรีวิว skill อีกรอบนึงดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยววิ่งแบบเข้าไปเหยียบระเบิดพร้อมกันนะสามสองหนึ่งวิ่งเข้ามา ฟิบโอเคทำไมทุเรียนไม่เดินเข้ามาด้วยโอ้โห สงสัยจะกลัวตายนะครับ โอเคจัดการไปหนึ่งตัวไม่สาวคนนี้มาจากไหนก็ไม่รู้ ตอนนี้ให้ skill เคกับลีออนเราเด้งไปนี่ทุกคนดูดิเคเด้งคู่กับลีออนคือแบบเด้งโคตรไวแป๊บเดียวเลือดเต็ม อ่ะแปลเป็น อี พี ต่อนะครับแต่ว่าเคในแผ่นนี้เนี่ยมันโดน nerf นะทุกคนใครที่เล่นเคเป็นประจำน่าจะสัมผัสได้เลยว่ามันเด้ง อี พี ค่อนข้างที่จะช้ามากนะครับผมแต่ว่าการแปลง อี พี แบบเป็นเลือดของมันเนี่ยจะเร็วขึ้นอ่าก็คือได้อย่างหนึ่งเสียอย่างหนึ่งนั่นแหละนะครับ อุ้ยข้างบนมันจะสู้กันอยู่นั่นน่ะ ล่วงหนึ่งไปทุเรียนระวัง ระวังระวัง ล่วงอีกหนึ่ง นี่ทุกคนดูลีออนทำงานอ่าไม่ต้องพันยาแล้วครับจังหวะนี้ เด้งเลือดทั้งสองคนพร้อมกันอุ้ย อ่ามันชุบตัวเองได้เอามันชุบเพื่อนได้
Rampage.
เอาทุเรียนไม่ไปไหนแล้ว อ่ะทุเรียนมันหายไปตัวหนึ่งอ่ะตัวนี้เรายิงดาวไปแล้วไม่ใช่เหรอทุกคน หรือว่าตัวผู้หญิงตัวนี้คือตัวที่เรายิงดาววะ ตัวนี้มาทุเรียน
พบศัตรูแล้ว
กำแพงกำแพง
Headshot.
เรียบร้อยเอเคลากหัวแบบโคตรง่าย อ่าเด้งมาครับผมลีออน
Killing spree.
นี่ ค่อนข้างจะดี คือที่ผมไม่หยิบ skill ฟอร์ดมาเพราะ skill ฟอร์ดมันมี cooldown นะผมแต่ลีออนเนี่ยไม่มี cooldown นะอ่าฟอร์ดนี่เด้งแบบแค่สามสิบแต่ลีออนเด้งหกสิบแบบไม่มี cooldown นะครับ เงื่อนไขก็ไม่ยากด้วยนะผมไอ้นั่นเงื่อนไขก็ได้อยู่แหละแต่ว่ามัน cooldown นี่แหละปัญหามันนะผม ตัวฟอร์ดนะก็เลยไม่ได้เลือกที่จะหยิบมาใช้นะครับอุ้ยซองชาร์จว่ะอยากเล่นจังเหมือนเมืองซ้ายมือก็จะมีคนนะทุเรียนแต่ว่าตอนนั้นมันเป็นความหมายของหมู่บ้านนะครับข้างหน้าเราเนี่ยดีไปหามาเลยปะ เฮ้ย เฮ้ยซ้ายมือในบ้านทุเรียนเฮ้ยระวังระวังโอ้โหเราดีมาหามันเลยทุเรียนระวังนะ โอ้โห โอเค ทุเรียนอยู่ข้างล่างอีกตัวหนึ่ง สวยทุเรียนเออ
Killing spree.
ต้องพันยาครับผมจังหวะนี้ต้องพันยานะจริงๆไม่ต้องพันก็ได้ถ้าเราไม่รีบอ่ะแต่เรารีบไงก็พันยาไปเลยแล้วกัน
ไปที่คลังแสง
อาเช นี่เราได้แล้วมาด้วยครับผมได้กุญแจมาด้วยนะหนึ่งจอก เราสามารถดีดได้หนึ่งครั้งนะครับผมผมจะดีดไปหาไอ้ตัวที่ซิปเวย์แล้วกันทุเรียนมานี่ พวกเรามานี่ดีกว่า ตอนนี้ อี พี เราเกือบเกือบเต็มหลอดเลยนะผมสามารถเด้งได้ตันเลยเนี่ยแต่ก่อนจำได้ว่าเคไม่สามารถเด้ง อี พี จนตันได้นะแต่ตอนนี้มันเด้งจนตันได้เลยเหรอวะโคตรเอาแต่ว่ามันเด้งช้านั่นเองนะ แลกกับช้าแต่ว่าเด้งตันนะครับ วันนี้วันนี้เรามาเด้งมาดีดคดีดีกว่า พอฝั่งหมู่บ้านเหมือนจะตายแล้วอะทุเรียน มันโดนใครเซตหยอกก็ไม่รู้ นี่เราขึ้นมาตรงนี้ดีกว่าทุเรียนดีตามมาเลย มาดูลาดราวก่อน มาดูลาดราวมาดูลาดราวเดี๋ยวมาใช้ให้คนดูดูอีกสักทีนึงดีกว่าท่านผู้ชม ผมจะเปลี่ยนเป็นเด้งเลือดด้วยนะครับผมทุเรียนโดดลงไปก่อนเราเลยอุ้ยอย่าเพิ่งโดดอย่าเพิ่งโดดข้างล่างข้างล่างมี ลงทุเรียนไปแล้ว โอเคมาดาวหนึ่งทุเรียน ดาวสอง ชิบหายทุเรียนโดน
Killing spree. Killing spree.
ไม่น่าทุเรียนโดดเลยปะกู อุ้ย โอ้ตัวนี้มันตึงตัวนี้มันตึง
Killing spree.
เด้งไปเด้งเลือกกันครับผม จะข้ามไปยังไงวะเนี่ย โอ้แล้วมันซื้อเพื่อนแล้วด้วยนะครับ ไม่ได้การละ ไม่เคยวางไม่ได้อีก
วางประตูวาร์ปแล้ว
โอเค
Killing spree.
โอเค ทุเรียนมันลงมาใหม่นะเพื่อนมันอะระวังนะ
ไปแล้วมันลงไปแล้ว
โอเคโอเคเราฆ่าตัวหนึ่งละ
Killing spree.
มันเกิดมาสองตัวเมื่อกี้ตัวนึงไปไหนอะ
เห็นตัวเดียวอะ
ทุเรียนเท้าขึ้นอยู่กับเราอยู่กับเรา
ตรงไหนอะ
ข้างล่างข้างล่างกับเราเลย ตายหมดตี้โอเคโอ้โหเกือบไม่รอดเดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นปืนยิงยางไปดีกว่านะผมจังหวะช่วยเพื่อนเนาะ เกือบไม่รอดเกือบไม่รอด อ่ะเดี๋ยวไปฆ่าศัตรูดีกว่าที่ตรงนู้นนะครับ ไหน เดี๋ยวพี่จะแบบว่าจ่ายด้วยลูกตะกั่วแล้วกันนะ จงรับลูกตะกั่วพี่ไป อุ้ยในบ้านโคตรนัวเลยทุเรียน
พบศัตรูแล้ว
เราไปยากนะครับเนี่ยทุเรียนมีตังค์ซื้อประตูวาร์ปไหม ทุเรียนเราเจอตัวเป็นงานเดี๋ยวเด้งเป็น อี พี จะเป็นเลือดไว้ก่อนนะครับ ระวังในบ้านเยอะมาก เราต้องปาระเบิดไล่มันอ่ะ เฮ้ยมันถอยลงไปข้างล่างละ โอ้โห โอ้ย มาฮิวก่อนมาฮิวก่อน ข้างหลังยิงมาทุเรียน เราไปเคลียร์หลังดีกว่าไปข้างหน้ามันไปยากอ่ะเราว่าถอยก่อนดีกว่า มันหลายตี้นะครับผมอยู่ในบ้านด้วยท่านผู้ชม ข้างหลังนั่งซุปตู้เหรอ นั่นไงทุกคน โอ้เกม Free Fire ยิงไม่ได้ ทำไมมันยิงไม่ได้วะเกมโอ้โห ไปทุเรียนเราเข้าช้าเลยจังหวะนี้ ปึ้ม บึ้มเดียวนะผมน่ากินจุงเฮ้ย นี่ไอวอลแข็งมีประโยชน์จังหวะนี้ทุกคน ยิงมาเลยยิงมาเลยยิงมาก็เหมือนฮิวเราด้วยนะครับผม แต่ว่าจะโดนได้แค่สองเม็ดนะฮิวได้แค่สองครั้งเท่านั้นนะครับ แป๊บนึงนะมันมีที่ warp ปะวะทุเรียนมีตังค์ไหมอะเราอยากได้ตังค์ซื้อประตู warp มีตังค์ปะ โอเคมีเจ็ดร้อยนะผมไม่พอซื้อว่ะเราน่าจะต้องขึ้นสะพานก่อนไหมเนี่ย เฮ้ยมานี่กันดีกว่าทุเรียนมานี่มานี่มานี่ เราว่าเรามาข้างหลังก่อน เอ๊ะมันยิงกับอ๋อตรงบนป้อมอ๋อบนปั๊ม โอเค มันก็ดามกันนะครับ
ขอบคุณนะ
ทุเรียนก็ดามกันครับผม
Killing spree.
สามเอาไปก่อนเลย ทุเรียนแบบพันยากล่องเดียวแบบเลือดเต็มเลยอ่ะทุกคน โหเดือดจัดเกมนี้แม่งเดือดจัด <coughs> มันไปเก็บศพเพื่อนมันนะครับผมเดี๋ยวจะเฝ้าตู้ไว้ก่อนนะทุกคนเดี๋ยวแบบอยู่โซนนี้แหละมันเป็นมุมที่ดีนะผมสามารถแบบวิ่งขึ้นไปตรงสะพานก็ได้นะเราอ่ะจะออกซ้ายก็ได้เหมือนกันเฮ้ยมีคนอยู่บนบ้านทุเรียนมันแอบอยู่ นั่นแน่มองหน้าเราเหรอมองแอบมองหน้าเรานะ ตอนนี้ตังค์มีอยู่แปดร้อยนะฮะ ยังไม่สามารถซื้อประตูวาร์ปได้ อยากซื้อประตูวาร์ปแล้วขึ้นบนยอดสะพานเนี่ยวาร์ปไปวาร์ปมาเนี่ยทุกคนข้ามสะพานได้เนี่ยน่าจะเฟี้ยวเลยนะครับ เดี๋ยวเราขอปีนหัวทุเรียนหน่อยนะ โอเค <laughs> ขี่หัวกันก่อนท่านผู้ชม แอบแอบแอบ เฮ้ย เฮ้ยไอวอแตกทุเรียนไอวอแตก มานี่ก่อนมานี่ก่อน แล้วเนี่ยต้องมาเล่นใต้สะพานรอนะครับตอนวันนี้ ดีเรามีไอวอแข็งไม่ต้องห่วงเราอยู่ได้นานอยู่ถ้ามันเจาะเราอะ ตรงไหนทุเรียนอยู่ในปั๊มเหรอทุยปั๊ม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 
อยู่ข้างล่างข้างล่างข้างล่างปั๊มอ่ะ
อะไรกูไม่ได้ ล่าง เฮ้ยระวังระวังระวัง
เนี่ย โอ้
โอเค
มันอันนี้หมดละ
ขอบคุณนะ
อะไรมันหมดเหรอ
ตายตายหมด
อ๋อมันตายแล้วเหรอโอเคเข้าวงก่อนเข้าวงก่อน
ใช่ อยู่บนบ้าน
ระวังนะตรงไอ้วอลสีฟ้ามีคน บนบ้านก็มีเราไปหลบหลังตอหม้อดีกว่ามาอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงมาก่อนมาก่อน เนี่ยฝั่งขวานี่มีคน คนเหลือเจ็ดคนนะครับตอนนี้เฮ้ยเฮ้ยเลือดลดเลือดลดไม่เป็นไรเดี๋ยวรีออนมันก็เด้งเลือดเอง เฮ้ย
เฮ้ยไอวอลไอวอลชมพู
โอ้ยโอ้โหเอ้าโอ้โหมันได้วอลมันยิงแตกเลย โอ้โหไม่เป็นงานว่ะ ผมนึกไว้ว่าผมจะไม่แตกนะเนี่ยมันโดนปืนระเบิดนะครับ ไอ้บนบ้านแม่งทำแสบจัดเลย อย่าบอกนะว่าเพื่อนมันหมดเลยเนี่ย บนบ้านน่าจะมีสองคนนี่ทุกคนแต่ว่าข้างล่างก็น่าจะคนละตี้กันนะผมดูทรงละนี่ไงล่างสองบนสองหรือเปล่าเนี่ย อาจจะบนสามก็ได้นะครับ อ่าเดี๋ยวเรารอดูเชิงกันทุกคน เนี่ยเรายังไม่เปิดนะมันคิดว่าตรงนี้ตายไปแล้วไง หรือว่าเราต้องแบบวิ่งขึ้นบนสะพานลอยให้ได้วะผมว่านะ เฮ้ยเฮ้ยมันสู้กันมันสู้กัน หืมมาทำไม
Killing spree.
มาทำไมหนู เฮ้ยมันจะโดนลุมอีกตัวนั้นมันจะโดนลุม เหมือนตัวนั้นจะโดนลุม
Spree.
เอาละจังหวะนี้หนึ่ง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 แล้วหนึ่งหนึ่งแล้วทุเรียน มาเอกเจพี่หน่อยนะผมตอนนี้ยังเด้งเลือดอยู่นะทุกคนให้เปลี่ยนไปเด้งเลือดอยู่ แวบ มันไม่โผล่เลยวะเฮ้ย ปังเออเจ็บบอกเลยว่าเจ็บบอกเลยว่าเจ็บ เฮ้ยมันสู้ว่ะมันสู้ว่ะ เฮ้ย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 ชิบหายไอ้บอกหมด ปาระเบิด กดดันศัตรูให้มันวิ่งช้าๆ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโอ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 ้ย เรียบร้อย แป๊บหนึ่งพันยาโชว์เลยลุกก่อนน่าจะลุกไม่ไหวนะน่าจะลุกไม่ไหวนะลุกขึ้นมาก็ฝันดีครับเธออืมปักธงไปหนึ่งทีแนะนำว่าไปใช้ทั้งทีมดูนะครับผมและใช้แล้วเป็นยังไงบ้างก็ลองกลับมาบอกคอมเมนต์กันได้นะครับ